ทีทอล์กเที่ยวมั่วทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็จะเป็นทริปไปปักกิ่งครับ ก็ไปในช่วง สอง ปีที่แล้วนะครับ หลังโควิดมาดๆไปวันแรกก็เจอพิษฝุ่นเลยนะครับ ฝุ่นมาจากมองโกเลีย เกณฑ์ เอ คิว ไอ เนี่ย โอ้โห ขึ้นสีม่วงปรี๊ดปรี๊ดเลย วันแรกก็เลยไม่อยากจะไปไหนไกลนะครับ หาเป็ดปักกิ่งดีไหมเนี่ย ไหนๆมาปักกิ่งแล้วนะ มันต้องกินเป็ดปักกิ่ง search ไป search มา เฮ้ย อยู่แถวโรงแรม ลองเดินสำรวจดูซิ นั่นเห็นไหม แวบแวบขวามือ มีเป็ดห้อยอยู่ มันเป็ดจริงหรือว่าเป็ดยางกันแน่ เฮ้ย ดูท่าทางร้าน มืออาชีพนะ นะครับ น่าจะขายดี เป็ดห้อยอยู่เยอะ อ้าว ลองเดินเข้าไปสำรวจหน่อยสิ นี่ฮาว นี่ฮาว เมนูเขาก็มีหลากหลายดีนะครับ เป็ดนี่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ ต้องวางแนวนี้ แล้วก็เวลาย่างเป็ดเนี่ยนะต้องนี่ใส่ในเตาเผา เออ เหมือนกับเตาเผาพิซซ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะ ห้อยไว้หลายตัวเนี่ย น่าจะขายดีนะ น่าจะเป็นเป็ดจริง <laughs> ไม่ใช่เป็ดยาง นี่ดูสิ โอ้โห หอมฟุ้งเลย ไหนๆก็มาแล้วจะสั่งเป็ดอย่างเดียวก็ใช่ที่ อันนี้เป็นถั่วผัดนะครับ อันนี้ก็เป็น hot and sour soup นะ มันจะออกรสเปรี้ยวๆเอาไว้ตัดเลี่ยนนะนี่ เห็นไหม เป็ดปักกิ่งของแท้นะ มีป้งมีแป้งเรียบร้อย และยังไม่พอเห็นหน้าร้านเขาโปรโมทอันนี้ หมูสามชั้นมันโถ อือหือ ไม่ต้องพูด น่ากินไปหมดน้ำจิ้มเขานี่ลองสังเกตดูนะฮะ เครื่องเคราเขาเนี่ยจะเหมือนของบ้านเราเลย แต่น้ำจิ้มเขาไม่ออกรสหวาน จะออกรสเปรี้ยวๆหน่อย ผักก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน แต่ของเรามีต้นหอมผักชีใช่ไหม ที่นู่นเขาไม่มี เอาเป็ดใส่ก็ไม่ต้องไปกระมิดกระเมียนนะ ใส่มันเยอะๆ พูนๆไปเลย กินให้มันเต็มๆ ฟูๆ อุตส่าห์เดินหาจนเจอนะครับและเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวพระราชวังต้องห้ามแล้วก็กำแพงเมืองจีนกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามมอบหัวใจกันด้วย ทีทอล์กเที่ยวมั่วทั่วโลกครับ